สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับวันนี้ผมบุบางอ้อได้พระ พิมพ์ที่นานๆจะได้สักองค์หนึ่งนะครับมาแล้วก็ มันเป็นเนื้อใบลานด้วยหายากเลยของหลวงปู่หินวัดระฆังอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ย เขาก็เรียกกันพิมพ์ สามเหลี่ยมจั่วเนาะ ก็จะอยู่ในชุดสามเหลี่ยมจั่วแล้วกันนะครับ สำหรับชื่อพิมพ์ผมยัง ยังไม่ ขอพูดชื่อชัดเจนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าใจว่าพี่นุโคน่าจะกำลังทำหนังสืออยู่นะผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ก็ มาเรียกชื่อพิมพ์ตามพี่เขาดีกว่านะครับผมก็ ไม่ชำนาญเท่าพี่เขานะครับ <laughs> ขอไม่พูดอะไรเยอะนะครับ สำหรับพระของหลวงปู่หินวัดระฆังเนื้อใบลานจริงๆเป็นพระที่เล่นง่ายมากเลยนะแต่ว่าคน ชอบไปเล่นพระโซนที่ที่แบบมันเสี่ยงอ่ะก็ก็แล้วแต่คนชอบนะจริงๆก็ก็จะเล่นเสี่ยงก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่สไตล์แล้วแต่สไตล์นะครับของแต่ละคนนะครับ แต่ผมชอบแบบพระเก่าๆปึ๊กๆเนื้อจัดๆนะครับมันจบง่ายดีนะครับ สำหรับพิมพ์สามเหลี่ยมจั่วองค์นี้เนี่ย จะพิเศษหน่อยนะครับจะมี จะเป็นพิมพ์ที่แบบมีหูก็ไม่พิเศษหรอกครับก็หมายถึงว่าจะวิจิตรขึ้นมาหน่อยนะครับสามเหลี่ยมจั่วองค์นี้จะมีหูแล้วก็ เกศที่มีรายละเอียดนะครับแขนหักศอกนะครับ องค์พระก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าสามเหลี่ยมจั่วในพิมพ์อื่นๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็แขนหักศอกนะครับ จริงๆเป็นพิมพ์นี่ดูอย่างง่ายกว่าเนาะ <laughs> จะให้ปวดหัวทำไมนะครับ พระสีดำก็เลยโฟกัสยากนิดนึงนะครับขออภัยผมขออนุญาตเฉียงเฉียงนี้เนาะอ่ะตรงก็ได้นี่ นะครับ แล้วก็ฐานสามชั้นนะครับ สำหรับเนื้อใบลานหลวงปู่หินเนี่ยมีวิธีดูยังไง จริงผมทำคลิปไว้นานแล้ว มีโอกาสได้พระเนื้อใบลานมาพอดีนะครับ เนื้อจะเหมือนเนี่ยครับถ้ามองด้วยตาเปล่าก่อนนะเรามองด้วยตาเปล่าก่อนนะ จะเหมือนช็อกโกแลตนะ พี่นุโคเคยสอนผมว่า เขาสอนทางสอนผมทางโทรศัพท์ด้วยนะสอนผมทางโทรคุยกันทาง Messenger เนี่ยครับว่า ไอพี่เนื้อใบลานหลวงปู่หินดูไงพี่บอกว่าเหมือน dark chocolate อัลมอนด์น่ะ ผมว่า dark chocolate อัลมอนด์คืออะไรพอได้องค์จริงมาอ๋อเลยเนี่ยเนี่ยครับ เนื้อจะแบบ เหมือนช็อกโกแลตจริงๆนะเหมือนช็อกโกแลตแท่งเราอะ แล้วพอส่องไปในเนื้อครับ ก็จะมีเม็ดขาวๆอัลมอนด์เนี่ยครับ อยู่ <laughs> จริงๆไม่ใช่เม็ดอัลมอนด์นะผมไม่ควรพูดอย่างนี้เนาะเป็นเนื้อผงเก่าวัดระฆังเนี่ยครับลอยๆอยู่นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่เนื้อ นะครับ ส่องไปตรงไหนก็จะเห็นเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยครับกระจายอยู่นะครับ แล้วก็มีคราบฝ้าใบลานนะครับด้วยอายุของ องค์พระนะครับคราบฝ้าใบลานก็จะติดอยู่นะครับ ด้านหลังก็ยิ่งดูง่ายหน่อย นะครับมีเม็ดขาวๆอยู่ นี่นะครับ แล้วก็ พลิกมาด้านข้างครับ หลังอ่ะส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเรียบนะครับ หลังก็จะค่อนข้างเรียบแล้วก็จะมีครีบอยู่เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อใบลานเนื้อผงอะไรก็จะมีครีบนี้ปรากฏอยู่เนาะ ชัดเจน นะครับ นี่ขนาดพิมพ์สามเหลี่ยมยังมีเลยครับ แต่ตรงนี้มีการแบบแต่งลบออกไปเห็นไหมครับเป็นรอยกับ รอยเหมือนฝนออกไปนะครับ เนื้อใบลานส่วนใหญ่จะชอบเจอแบบเป็นรอยแบบแต่งผิวอย่างเงี้ยครับขัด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 อย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็น เพราะยุคนั้นเขานิยมกันหรือว่าเป็นการแต่งตั้งแต่เดิมในวัดอันเนี้ยก็ก็ไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับ ช็อกโกแลตอัลมอนด์นะครับ ส่วนนี้ใครจำไปใช้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ตรงนี้พระหายากแล้วก็เนื้อหายากนะครับ สำหรับวันนี้ผมบุ บางอ้อก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบารมีองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆัง ปกป้องคุ้มครองรักษาดูแลทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านได้มีพระหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังแท้ๆองค์ครูไว้ใช้นะครับ สำหรับวันนี้ผมบุ บางอ้อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ